ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีจระเข้อีกหลายตัวพุ่งเข้าโจมตีหมู่ของชิมะ มันพุ่งเข้าไปงาบเพื่อนของชิมะไปทีละคนสองคน โดยเพื่อนในหมู่ที่เหลือนั้น ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย เพราะกระสุนนั้น ไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีของจระเข้ขนาดมหึมานี้ได้ คนที่เหลือในหมู่ได้แต่ยิงสกัดไปพลางเดินลุยน้ำหนีไปพลาง ในตอนนี้ หมู่ของชิมะ เหลือทหารในหมู่แค่สามนายเพียงเท่านั้น พวกของชิมะนั้นได้ช่วยเหลือทหารจากหมู่อื่นมาได้อีกหนึ่งคน รวมทั้งหมดตอนนี้เขามีพวกเหลืออยู่แค่สี่คนเท่านั้น ทั้งสี่เดินลุยน้ำไปเรื่อยๆ และคอยระแวดระวังให้แก่กัน เพื่อให้พวกเขาได้หลุดพ้นไปจากสถานการณ์อันคับขันนี้ไปให้ได้ และหนีจากคมเขี้ยวอันเหี้ยมเกรียมของเหล่าสัตว์กระหายเนื้อเหล่านี้ไปให้จงได้